1 นาทีกับกปถ.
เวลาสตาร์ทรถตอนเช้า โดยเฉพาะในช่วงอากาศเย็น และพบว่าที่ท่อไอเสียมีน้ำหยดออกมา หมายถึงเครื่องยนต์สภาพยังสมบูรณ์ ทำงานเผาไหม้ มีส่วนผสมระหว่างน้ำมัน อากาศ และประกายไฟลงตัวอย่างเหมาะสม เนื่องจากเป็นน้ำที่เกิดจากความร้อนของไอเสีย ที่เจอกับอากาศเย็นนอกห้องเผาไหม้ และความเย็นของโลหะในส่วนที่เป็นท่อไอเสีย จึงทำให้เกิดละอองน้ำหรือหยดน้ำไหลออกก่อนจะหายไปเพราะความร้อนในท่อไอเสียนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหยดออกมามากเกินไป ร่วมกับมีน้ำในหม้อน้ำหล่อเย็นหาย และเครื่องยนต์รถมีอาการกระตุกด้วย ควรนำรถเข้าศูนย์ และเพื่อช่วยลดการเกิดควันดำออกจากท่อไอเสีย ทุกสัปดาห์ควรฉีดล้างท่อไอเสีย และทำความสะอาดไส้กรองอากาศ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพปราศจากควันดำครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม